สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกผู้ชมผู้ติดตามช่อง Kamulet Channel ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เป็น EP 5 นะครับ episode 5 นะครับ มาอัปเดตราคานะครับ เป็นรุ่นไตรมาสเล็กออกปี 2536 นะครับสำหรับข้อมูลนะครับ แหล่งที่มาเรื่องราคานะครับ มาจากหลาย ๆ เว็บไซต์นะครับ แล้วก็มาจากกลุ่มจากเพจใน Facebook นะฮะ แล้วก็จากประสบการณ์ส่วนตัวของผมด้วยนะครับ โอเค มารับชมกันครับ สำหรับไตรมาสนะครับ ก็จะมีให้ดูทั้งหมด 4 เนื้อนะครับ ก็จะมีเนื้อทองแดง เนื้อนวะ เนื้อเงิน แล้วก็เนื้อทองคำนะครับ มาดูเนื้อทองแดงกันครับ สำหรับเนื้อทองแดงนะครับ ก็จะมีให้ดูทั้งหมด 3 สภาพนะครับ ส่วนเรื่องบล็อกนะครับสำหรับเนื้อทองแดงจะมีอุตั้ง อุนอน แล้วก็มือชิดนะครับสำหรับอุตั้งจะหายากกว่าอุนอนนะครับสำหรับเนื้อทองแดงนะฮะสำหรับเนื้อทองแดงอุตั้งและอุนอนนะฮะไม่มีผลเรื่องราคานะฮะจะมีผลเรื่องราคาก็จะเป็นบล็อคทองคำนะฮะหรือบล็อกมือชิดนะครับ มาดูสภาพแรกกันครับสำหรับสภาพนี้นะครับเป็นสภาพใช้นะครับ ผิวเปิดนะครับสำหรับราคาจะแยกกันด้วยผิวพรรณแล้วก็จมูกเป็นหลักนะฮะ แล้วสภาพนี้นะครับเมื่อปลายปี 2560 นะครับจะเล่นอยู่ที่ประมาณ 400 ถึง 800 บาทนะฮะ ปัจจุบันนะครับตั้งแต่ปลายปี 61 ถึงปัจจุบันนะครับสภาพนี้จะเล่นอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทถึง 2,500 บาทนะครับ มาสภาพถัดไป สภาพที่2นะครับถือว่าเป็นสภาพสวยนะครับแต่ผิวก็จะช้ำนิดนึงนะฮะสำหรับสภาพนี้นะครับเมื่อปลายปี 60 นะครับสภาพนี้นะครับเล่นยังไงก็ไม่ข้าม 1,500 ครับจะเล่นอยู่ที่ประมาณ 900 ถึง 1,500 บาทนะครับสำหรับปัจจุบันนะครับสภาพนี้จะเล่นอยู่ที่ประมาณ 3,000 ถึง 3,700 บาทนะครับมาสภาพสุดท้ายครับสภาพนี้เป็นสภาพสวยเลยนะครับทั้งหมดเนี่ยเป็นพระของผมทั้งหมดเลยยกเว้นเนื้อเงินอุตั้งกับเนื้อทองคำนะครับสภาพนี้ผมปล่อยไปเมื่อปี 60 นะครับปล่อยไปอยู่ที่ 1,700 บาทนะครับถือว่าได้ราคามากครับเพราะช่วงนั้นครับจะเล่นอยู่กันไม่เกิน 1,500 ครับเต็มที่ก็ 1,500 ครับสวยสวยยังก็ 1,500 ครับแต่นี้สวยสุดๆเลยครับ 1,700 นะฮะเมื่อปลายปี 2560 นะฮะจะเล่นอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทถึง 1,800 นะครับ สำหรับปัจจุบันนะครับสภาพนี้จะเล่นอยู่ที่ประมาณ 3,500 บาทถึง 4,500 บาทนะครับจะอยู่ในช่วงเรทนี้นะฮะ มาครับ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นมือชิดนะฮะสำหรับบล็อกมือชิดนะครับเมื่อปลายปี 2560 นะครับจะเล่นอยู่ที่ 1,700 ถึง 2,200 บาทนะครับส่วนปัจจุบันบล็อกมือชิดนะฮะจะเล่นอยู่ที่ 3,500 บาทถึง 5,000 บาทนะครับแล้วแต่สภาพด้วยนะครับ โอเคมาชมเนื้อถัดไปครับเป็นเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะนะครับจะมีให้ดูทั้งหมด 3 สภาพนะครับจะมีอุตั้งกับอุนอนนะฮะ สำหรับเนื้อนวะนะครับอุนอนจะหายากกว่าอุตั้งนะครับอุนอนอุตั้งไม่มีผลเรื่องราคานะครับจะมีผลเรื่องราคาก็ขึ้นอยู่กับสภาพองค์พระแล้วก็จมูกกับนิ้วหลวงพ่อนะครับเป็นหลักนะครับโอเคเรามาดูสภาพแรกกันครับ สภาพนี้นะครับเป็นสภาพผิวเปิดนะครับ ก็ข้างหน้าก็จมูกก็จะสึกนิดหนึ่งนะฮะสำหรับสภาพนี้นะครับ เมื่อปลายปี 2560 นะครับ สภาพนี้จะเล่นอยู่ที่ประมาณ 1,700 บาทถึง 2,100 บาทนะครับ ส่วนปัจจุบันนะครับ สภาพนี้จะเล่นอยู่ที่ 3,000 ถึง 4,000 บาทนะครับ โอเค มาสภาพถัดไปครับ สภาพนี้ถือว่าเป็นสภาพสวยนะครับสำหรับผิวนี้จะเรียกเป็นผิวพิงโกก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีผิวออกโทนดำๆอีกนะฮะ แต่ผมจะไม่มาให้ดูแค่3สภาพนี้นะครับ สภาพนี้ถือว่าเป็นสภาพกลางถึงสวยนะครับสำหรับสภาพนี้นะครับ เมื่อปลายปี 2560 จะเล่นอยู่ที่ 2,000 บาทถึง 2,300 บาทนะครับ ส่วนปัจจุบันสภาพนี้จะเล่นอยู่ที่ 4,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ มาครับสภาพสุดท้ายครับ สภาพนี้นะครับเป็นผิวออกพลายเงินเลยนะครับ พลายเงินเดิมๆเลยนะครับ สภาพสวยนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะ สภาพนี้ก็สวยเหมือนกัน ทีนี้ก็อยู่ที่ความสมบูรณ์ขององค์พระนะฮะ แต่แล้วแต่ใครจะชอบผิวแบบไหนมากกว่านะสำหรับสภาพนี้นะครับ เมื่อปลายปี 2560 นะครับ จะเล่นอยู่ที่ประมาณ 2,000 บาทถึง 2,500 บาทนะครับ ส่วนปัจจุบันสภาพนี้จะเล่นอยู่ที่ 4,500 บาทถึง 5,500 บาทนะครับ มาเนื้อถัดไปครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ บล็อกอุตั้งกับอุนอนนะฮะ สำหรับเนื้อเงินจะมีผลเรื่องราคานะครับ มาดูอุตั้งกันก่อนนะครับสำหรับอุตั้งนะครับ เมื่อปลายปี 2560 นะครับ สภาพนี้ก็จะเล่นอยู่ที่ประมาณ 6,500 ถึง 8,500 บาทนะครับ ส่วนปัจจุบันนะครับ สภาพจะเล่นอยู่ที่ประมาณ 9,000 บาทถึง 15,000 บาทนะครับ มาต่อไปอุนอนนะครับสำหรับสภาพนี้นะครับเป็นผิวกระจกเลยภาพผมเอง ปล่อยไปเมื่อช่วงปี 2560 นะครับ ตอนนั้นผมปล่อยองค์นี้ไปอยู่ที่ 11,500 บาทนะครับสำหรับสภาพนี้เมื่อปลายปี 60 นะครับ เล่นอยู่ที่ประมาณ 9,000 บาทถึง 13,000 บาทนะครับ ส่วนปัจจุบันนะครับ สภาพนี้จะเล่นประมาณ 15,000 บาทถึง 25,000 บาทนะครับสำหรับอุนอนนะครับ ต่อไปเป็นเนื้อสุดท้ายนะครับ เป็นเนื้อทองคำนะครับสำหรับเนื้อทองคำนะครับ เมื่อช่วงปลายปี 60 นะครับ จะเล่นอยู่ที่ประมาณ 100,000 บาทนะครับ ถึง 130,000 140,000 150,000 นะครับ แล้วแต่สภาพนะครับ ส่วนปัจจุบันนะครับ เนื้อทองคำจะเล่นอยู่ที่ 200,000 บวกลบนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด dislike ผมด้วยนะครับ และสุดท้ายอย่าลืมกดติดตามนะฮะสิ่งสำคัญเลยนะครับ กดติดตามแล้วช่วยรบกวนกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตราคาพระเครื่องต่อไปเป็น episode 6นะครับ รับชมกันว่าจะเป็นผมจะอัปเดตราคารุ่นไหนให้ชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับ